ก็เหมือนจานอยากแกงไส้เปล่าเอาก็ไปกินแกงตีมั้งเลยมั้ง ทำยาก นั่นเลยกันสงกรานต์ฉันชวนไปเที่ยวชายเลเอาก็รอบก็ที่หนังชายหาด ถึงลำบาก
ไอ้ไรคนนี้ ว่าบ้าได้ แปลกๆ ตึงเลิกกันเลย
ค่ะเดือกันค่ะ ถึงจานไม่ใช่เหมือนเพื่อนจานพอขำจะนอนได้เนี่ย ถึงเขาเปล่าเลยกันไม่มุงมิงก็ไม่เข้าห้อง ถึงจานพอแก่ขำจะนอนนะ ถึงเขาอีนอนทักทีต้องรอไอ้มุงมิงก่อนเนาะ
ไปพวกเขาเดี๋ยว ขึ้นแล้วเจียงแรกก็แล้ว เนื้อดีไม่ดีได้รู้ นะ
ค่ะ
แต่ตึงเหลือกันแล้ว
เดือกันแล้วไม่เอาแต่ขี้กลายเลย ตั้งแต่เหลือกับพัวยอมทนอยู่คนเดียวไม่ยอมเอาใคร
เลือกนานแล้วมา
แต่ตอนเที่ยง
อ้าว
นี่อดซาทนมาตั้ง4-5 ชั่วโมงแล้ว ตับตาที่ทนไม่ได้ก็ได้ละ
อ้าว นี่
ค่ะ
ร้อยจริงของเขากับป้า แสดงว่าน้องกัน อยู่คนเดียว
ค่ะอยู่คนเดียวค่ะ เอามากับฉัน
เอานะ
มาจนตามคนดู
อ๋อ ไม่บอกให้จัด
เอามากับฉัน ก็กับฉันกับฉันน้องเที่ยวค่ะ
เอาก็ได้
ด้วยความเต็มใจนะค่ะ ไป
ไปแก่น้อย
ข้างกลางคลอง
ไปกลางคลอง
ค่ะ
อย่าไปเลยกลางคลอง ใช่แบบ มันใกล้เป็นลำยองกู ลำยองน้อยลำยองข้างเกล็ด เนี่ยลำยองข้างเกล็ดล่ะ จริง น้องรักปีดีว่ากับปีไม่ลอกลวง
เลยคะ
ครับ
ไม่พูดเล่นนะ
ไม่กับไม่พูดเล่นปีจะอยู่กับน้องตลอดไป แต่ตึงนี้ลูกน้องมีไหม
ลูกน้องน่าจ้างกับลูกจ้างก็
อ๋อยิงนักก็ไปปืน ตามมาลูกมึงมันมีไหม
ลูกมึงไงตามใจกูออก บ้าแล้วกูแหละ
ลูกคุณนั่นมีไหม
ลูกฉัน
เออ
อ๋อมีกะ ลูกกันสามคน ยิ่งคนใจจ้องนะ บางทีก็ยิ่งจ้องใจคนนะ
มันเป็นดูอยู่ พอดีแม่ไม้ลูกติด
มาติดนั่นรุดแต่เกิดนั่นแหละ ก็จะเดินทิพย์โลกอย่าง
ว่าฝากแรงอยู่บ้านย่างก็ไม่ใครได้ตัด ปืนทองไม่ใครพอใจใจแล้วจริง ถ้าได้สักคนดีเรามาที่นี่ใช่ไหม ปุ่น ก้าว ใช่ คนยิ่งภูเก็ตก็ย่อวันนี้มาแล้ว ไอ้นี่มาแต่ต่างติ้น
รู้มาไหม
มึงมาแรงนะกูมาจะแรงกู น้องเจ้า
สวัสดีค่ะ
น้อง
ค่ะ
แดดมาแต่นอน้อง
แม่ไม้สะพานหินค่ะ
แม่ไม้จะปานหิน
ค่ะ
ร้อยแม่ไม้จะปานลิ้น โยมันลิ้นรถเย็บ อย่าว่าก็เลย แต่ตึง มานานแล้วมาน้อง
มาตั้งแต่ตอนเย็น
มาจากตอนเย็น
ค่ะ แต่ก็มาเห็นตึงเห็นเหมือนคนเนี่ยว่าคนที่ตอกก็เลยลบกลับไปบ้านไปเอาร่มมา พอมาตึงเห็นกว่าแจงดีก็กลับไปบ้านเอาร่มไปไว้ แต่กลับมาแล้ว
เห็นไหมตื้อ
อีการได้ตื้อร่มจะเวลา
นี่
ค่ะ
พอดีไม่ความว่ามาเหตุแม่ไม้จะปานหิน
ค่ะแม่ไม้ป่านิน
ร้อยจริงกว่าป้า เหตุตึงมีพัวไหมน้อง
แม่ไม้อะพวกไหนล่ะ ตามมาว่า
เออจริง แม่ไม้ต้องไม้พัวนะ เดี๋ยว เคยได้ไหมล่ะน้องพัว
ฮะ
ว่าพัวนี่เคยได้มามั่งไหม
ได้มั่งอะปะนั้น ปลายปีนี้พวก ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้
แม่มันปลูกปักเถอะ เคยได้
ค่ะ แต่ว่า อยู่กันไม่ได้เหลือมาแล้ว
เลิก
ค่ะ
แต่พวกน้องอยู่แค่เน้อมาก่อน
คนก้อนอยู่กกร้อย
โคกลอย
ค่ะกกร้อยทีหนึ่งแหละครับ แกตาจัดใจคนหนึ่งกัน
เต่างั้นเลย
ตาเนี่ยไม่หมากองจัน เอออยู่ป่าตองช่อง เพิ่งนึกออก
มึงอย่าตามนะมันเรอขึ้นมาทางภูเก็ตแหละ อันเทลืมอย่างเสียเลย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้ว
ค่ะอยู่คนเดียวแล้ว ขี้ขลาดมั่วแหละครับคนใจ บางทีเราทำให้ก็ไม่ถูก ความเข้าใจมันไม่ตรงกันก็เลยเกิดปัญหา
นี่
ค่ะ คิดได้บางทีเราทำกับข้าว
ต่อไปนี้ยังแต่มึงกับกูแหละได้ตัวนะ ต่อไปนี้กูจะเล่านิทานให้มึงฟัง แต่นิทานที่กูเล่านี่มีข้อแม้อยู่ว่าจำใจกูเล่าไว้ได้มึงต้องเชื่อตั้งเพ ถ้ามึงไม่เชื่อจะเดี๋ยวกูปรับ50 บาท ต้องเชื่อ มันก็ได้ วันนั้นพอดีกูร้อนตัวโยบานนอนไม่หลับตัดสินใจไปอาบน้ำอาบที่ไหน ในคลองอาบน้ำในคลอง คลองนั้นอยู่ไหนกลางเล่ลูก คลองที่ไหนอยู่กลางเล่เนี่ยมึงเชื่อไหมหรอ ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเชื่อวะ ใช่การเสียเบี้ยกูเลย ลงไปอาบน้ำกวนมึง ไปตึงกูโดดตูมลงไป ลึกมาแต่โดดลงไป500 เมตรได้ คลองแต่ได้แต่ลึกว่าเลยเนี่ยมึงเชื่อไหมหรอเชื่อ กูโดดลงไปตึงกูไปพบพญานาคกุ้งหนังเล่นไพ่กันอยู่โอ้ ออกแล้วแกออกแล้ว พญานาคที่ไหนหนังเล่นไพ่กันออกแล้วอะไร ได้กูเลยเนี่ย มึงไม่เชื่อเชื่อ มาได้กล้องมาเปรตนั้น ก็ได้กูพบพญานาคกุ้งเดี๋ยวตึงกูเห็นคนหนังเล่นไพ่กันอยู่แล้วตั้งแต่นี้พญานาคนั้นแกหนาไพ่พอดีมึงว่าตก จักทางให้กูรอยหนึ่งใบไม่คลิปเลย ฮันโอ้แม่โอ้ยใจดีจังเชื่อมาเชื่อ มึงได้แต่กล้องยานาคแต่ในกล้องกูไม่มีทาง กูมาโบไหม ทีนี้กว้างตากูยกมางานเอาตา กูวันนั้นร้อนอยู่บ้านในไว้แล้ว ตัดสินใจไปอาบน้ำกันเนี่ยอาบที่น้อยในคลอง อยู่น้อยคลองนั้นอยู่กลางเล่ดู แห้งเดียวกันนี่จ้านะ น้ำมันนะจ๊ะ ไปตึงกูโดด ตูมลงไป ลึกมา500 เมตรได้ แห้งเดียวกันจริงจ้ากูว่า มันเนี่ยกูเห็นน้ำอย่างคนๆอยู่เลยรอยมึงเพิ่งขึ้นลบไปดิ กูลงไปตึงกูบวนปากเลยมันหัวกูกี้ไว้แล้ววันในน้ำมันอ๋อไม่โลก ช่วยตายกู ทีนี้ไม่ความมากูโดดลงไปตึงทีนี้ในคลองนั้นมึงโดดลงไปในคลองไปพบพญานาคกุ้งหนึ่งนั่งเล่นไพ่กันอยู่ ไม่เลิกตีนะ จ้าเล่นอยู่แหละกูลงไปนู้น ห้องติดปั้นนะ กำลังเล่นติดปั้นถึงที่นี่ควรเข้าไปเห็นยานาคตัวนั้นกูก็เบียร์แกว่ากูก็ว่าผมก็เบียร์สักร้อยสิครับถึงยานากันแกเปไปอยู่พอดีแกเจ๊งๆนะเปไปแกเจ๊งๆแกก่อหัวกูปังก็ปะเนี่ยแกเนี่ยแกก่อเนี่ยปังก็ปะเนี่ยมึงว่าปะเนี่ยปังก็ปะเนี่ยแกเนี่ยปะเนี่ยกูโรแล้วแล้วกูจ้ากลัวมึงไม่เชื่อ จริงเรามาเที่ยวงานไม่ต้องแก้เปียกแค่จริงกูถ้าได้เมียภูเก็ตสักคนร้อย ไม่ต้องลำบาก
เป็นหัวหน้าศาล
หัวหน้าศาล เป็นหัวหน้าศาล
ครับ
ศาลแพ่งหรือศาลอาญา
ไม่ศาลกลางวันไม่แพ่ง แต่ถ้าบางทีก็แค่ไปเอาไปส่งจำของชำร่วยก็ศาลกลางคืนก็หลักไปดับก็แพ่ง
มึงพูดเรื่องอะไรคือมันศาลจูดเด้ เป็นหัวหน้ากลุ่มจักสานนั่น ไม่รู้เรื่อง กินข้าวหรือยัง
ฮะ
กินข้าวหรือยัง
ทานแล้ว อย่าเรียกกินดิเชย ทาน
เห็นแบบต้นเจ้าเมืองแล้ว ทานข้าวแล้ว
ทานแล้ว
ทานกับอะไร
ทานกับติ้ง
ทานกับติง
จะกินปลอมมึงอ่ะ
กินข้าวกับอะไรนะทานข้าวกับอะไร
แกงหมูกับลูกเหลียงผัดยอดเขียงแกงเลียงเห็ดพลวก
เมนูเด็ดพิน กินข้าวอย่างเดียวเหรอ
ไม่กินขนมหวานด้วย
กินขนมหวาน
ฮะ
กินขนมหวานอะไร
กินคงอุปสมบท
อร่อยไร อะไรคงอุปสมบท
ข้าวโพดบวช
อร่อยไหม
ไม่อยากไปเข้าสาแล้ว บวชไว้นานแล้ว
คงเจ้าจ้า
ฉาบฉาบแล้ว
ข้าวโพดบวชเฉยๆ
ไม่กับสมสาคู
สมอะไร
สาคู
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 เพราะฉะนั้นถือว่าคนเรานี่ต้องกินอาหารให้ครบ5 หมู่นะ เข้าใจหรือเปล่า
ไม่กินไม่ได้เขามาหมู่เพราะอบต.เขาเลือกพร้อมเดี๋ยวเขาเลี้ยงไม่พร้อม ต่างคนต่างเลี้ยงคนละหมู่กันนะ
คนเหลืองไอ้หนูบ้าเลย
เราอยู่หมู่สองไปกินหมู่สามเพื่อนตีตาย ไม่ได้ช่วยเรียกกูจะแตก
เพราะฉะนั้นนายรู้หรือเปล่าว่านายเท่งเนี่ยจะโดนประหารชีวิตปลากับปลาเหรอไม่ว่าเลย คนกูอนุญาตไปคุณถือไปปืนว่างนี่อกตัวเนี่ยใจ ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไอ้เท่งก็ไม่กล้าต่อยปืน จริง
กามานี่ มานี่ผู้ได้รับชัยชนะมาแล้ว ผู้ที่มีใจผู้ที่มีใจไอ้เท่งเออพึ่งมา ใจน้องบ่มีใจไอ้บ้าไม่ได้ใจแล้วกู ข้ามานี่ผู้มีใจ
โอ้ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อนายสุภาพ
มาจากไหน
เดินทางมาจากบ้านนอกคอกนามาจากหมู่บ้านดอนชัยเป็นลูกของแม่ผันและย้ายไปอยู่ที่วัดหลวงพ่อหลวงพ่อฝึกวิชาความรู้ให้ครับ
อ๋อเหรอนี่นายเป็นผู้ที่รบกับจอมยักษ์ได้ชนะ
ครับ
แน่นอนที่สุดหากว่ามีคำยืนยันอย่างนี้นายจะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงวราภรณ์
ชัยโย ชัยโย
ธนวัฒน์ แล้วมันปั่นเพื่อมาเลย เจอเปรียบเหมือนกับหิ่งห้อยน้อยเจงละเกงกระบาล แสดงว่าเธอต้องได้รับชัยชนะได้แต่งงานกับฟ้าหญิงวราภรณ์
แน่นอนครับผมจะต้องเอา พี่นุ้ยพี่เท่ง มากันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
โอ้ นี่น้องมาอยู่วัด แล้วเปียกไอ้พูดแก้ว
พี่เปียกพี่บุตรแก้วก็จัดห้องให้พักผ่อนเรียบร้อย
โอ้นี่มาเราเปียกนะ
ใช่
ดอกดูบ้านว่าแม่มึงคอยปลาน
ใคร
ปวดตามึง
ใครจะประหาร
ปวดตามึงไอ้หัวเหลี่ยมไอ้เจ๋งจังมึงไอ้หัวเหลี่ยมไอ้ปลาตุ้ง อีปลานแม่มึง